สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับวันนี้เราจะมาสอนการสับแบบโปรนะครับหรือเรียก shotgun หรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า เคยมีคนขอเข้ามานะครับว่าสอนพี่สอนสับหน่อยนะครับว่าสับการ์ดยังไงนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปสับการ์ดนะครับเพิ่นตอนนี้เนี่ยทางร้านเนี่ยได้สินค้ามาตัวใหม่นะครับเป็นซองคลุมนะครับยี่ห้อ Munto นะครับเรียกว่าเป็นซองคลุมเนี่ยที่ใส่อยู่ในตอนนี้นะครับนี่มันจะประมาณนี้นะครับคือที่ได้มาเนี่ยมันจะค่อนข้างหนืดนิดนึงนะครับสำหรับตัวด้านหลังนะครับแต่ว่าตัวลาย sleeve เนี่ยจะเห็นแบบชัดเจนนะครับซึ่งอันนี้เลยอันนี้คือผมแกะออกมาแล้วในกล่องเนี่ยมันจะเป็นกล่องนี้พอแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็พอใส่แล้วเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับประมาณนี้สำหรับสินค้าตัวนี้นะครับแพ็คละ130 บาทนะครับ1แพ็คมี64 ชิ้นนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนสับกันให้ดูนะครับ เรียกว่าพอใส่ซองคลุมอันนี้ปุ๊บแล้วลองสับดูมันก็จะค่อนข้างจะไอ้นี่นะครับเรียกว่าดีผมว่ามันค่อนข้างสับค่อนข้างแบบ feeling ในการสับค่อนข้างดีมากนะครับเอาเราจะมาสอนสับก่อนวิธีการสับแบบโปรหรือว่า shotgun นะครับที่เขาพูดกันเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยเราต้องจับกองขึ้นมาทั้งหมดก่อนแล้วแบ่งออกมาเป็นครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นครึ่งหนึ่งแล้วเราก็ถือข้างที่เราเรียกอะไรดีข้างที่เราไม่ถนัดนะครับก็จะกำกองเอาไว้อย่างนี้นะครับก็คือจะกำกองไว้อย่างนี้แล้วข้างที่เราถนัดเนี่ยเราก็เอาการ์ดเนี่ยที่เราถืออีกครึ่งหนึ่งเนี่ยไปวางนะครับใช้คำว่าไปวางนะครับไม่ใช่แบบดันลงไปนะคือจริงเราแค่ไปวางเฉยๆแล้วเดี๋ยว sleeve มันจะแยกออกจากกันเองนะครับแล้วเราก็ปล่อยมือตามสบายลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ดันกองถ้าแรกๆไม่ถนัดนะครับก็คือเนี่ยค่อยๆเอามาเคาะที่โต๊ะอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ถนัดนะครับส่วนคนที่ทำบ่อยๆเนี่ยมันก็จะอย่างนี้ครับแล้วก็ปล่อยเนี่ยมันจะเห็นนะผมไม่ได้ใช้แรงเลยก็คือวางลงไปแล้วปล่อยนะครับแล้วการ์ดมันจะเข้าไปเองนะครับแต่จริงๆแล้วอันนี้ผมอาจจะเกร็งกล้องอยู่นิดนึงนะครับมันจริงมันต้องตอนที่เราปล่อยเข้าเนี่ยมันต้องปล่อยเข้าหาตัวเรานะครับพอปล่อยเข้าหาตัวเราปุ๊บมันจะสไลด์ลงไปอย่างนี้เลยแต่ว่ามุมกล้องมันอาจจะดูยากนิดนึงก็เลยทำให้มันเท ไปข้างหน้าให้เห็นนะครับว่าเราแบบอย่างนี้ ปึ๊บนะแล้วก็นี่เรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งเนี้ยมันจะช่วยทำให้เราแบบประหยัดเวลาในการสับค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยมันก็จะเนี่ยประมาณนี้นะครับถ้าเราสับคล่องแล้วมันก็จะแบบฟื้บลงไปแล้วเราก็กดกลับเข้าไป นะครับแต่ว่าตอนที่เราเอาการ์ดไปวางเนี่ยครับ มันจะต้องเป็นการวางนะครับเป็นการวางลงไปเฉยๆเราไม่ได้กดลงไปนะครับอย่าไปกดนะครับคือการที่เรากดเนี่ยบางทีแล้วพวกมุมของไอ้นี่นะครับมุมของซองคลุมหรือว่ามุมของ sleeve เนี่ยมันจะหักได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเล่นแบบถนอมถนอมเนี่ยวางลงไปเลยครับวางลงไปเฉยๆเลย อยากให้เห็นภาพชัดๆนะจริงๆถ้าวางบนโต๊ะเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นวางบนโต๊ะแล้วกันเนี่ยมันก็จะเนี่ย ลงไปเลยนะครับปล่อยวางๆแล้วก็ปล่อยไหลลงไปแต่นี้ยากว่ะเอาใหม่ดีกว่า เอาที่มือดีกว่างง อ่ะที่มือเนี่ยจริงๆอ่ะแบ่งไม่มีอะไรเลยครับแบ่งครึ่งนึงแล้วก็วางลงไปครับไม่อย่าไปกดมันนะครับลองสับบ่อยๆดูแล้วเดี๋ยวก็จะคล่องนะครับสำหรับท่าสับท่านี้นะครับ เนี้ยสับอย่างโปรแน่นอนครับพอเราสับท่านี้เป็นปุ๊บนะใครๆก็ชอบเรานะครับประมาณนี้เราก็จะสับวิธีการสับเนี่ยอย่าไปสับ เขาเรียกอะไรดีเคยมีทฤษฎีอยู่ว่าเขาให้เราสับประมาณนี้7ครั้งนะครับ7-8 ครั้งแค่นั้นพอนะครับการ์ดมันก็จะแตกออกจากกันแล้วนะครับประมาณนี้ นะครับอันนี้มันมีทฤษฎีทางตัวเลขอยู่นะครับมันมีคนที่ทำไอ้นี่ไว้นะครับทำตัวเลขไว้นะครับแต่ว่าผม หาข้อมูลมารองรับไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้วว่าข้อมูลเนี้ยมาจากไหนนะครับแต่ว่ามันเป็นเขาคำนวณทางคณิตศาสตร์กันออกมานะครับประมาณนี้เอาละก็เดี๋ยวผมจะสับช้าๆให้ดูกันอีกสัก1เซตแล้วกันครับก่อนที่จะไปนะครับนี่เลยนะครับนี่1 2 3นะครับ 4 5แต่จริงแล้วมันก็น่าจะเกินแล้วล่ะที่ผมสับไว้นะครับตั้งแต่เมื่อกี้นะน่าจะเกิน7รอบไปไกลแล้วซึ่งเขาบอกว่าถ้าสับเกินไปมากๆเดี๋ยวการ์ดมันจะกลับมาเรียงกันเหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นเนี่ยสับประมาณ7ครั้งพอนะครับอันนี้สำหรับสับครั้งแรกตอนเริ่มเกมเฉยๆนะแต่ถ้าสับกลางเกมเนี่ยสัก 2-3 ครั้งก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการแบบอันนี้นะครับ เรียกว่า shotgun นะครับก็จะสับเนี้ยประมาณ 2-3 ทีพอละเพื่อให้มันเป็นวิธีแล้วมันก็จะไม่ได้ไอ้นี่มากนะครับมันก็จะไม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่ช้าไม่ดึงเกมจนเกินไปนะครับโอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็เนี่ยสอนแบบง่ายๆนะครับใครที่ไปทำตามนะครับค่อยๆกอดูนะครับนี่นะครับเทคนิคครั้งนะครับแบ่งครึ่งแล้วก็เสียบลงไปนะครับ นี่ไม่ต้องใช้แรงนะครับเสียบลงไป sleeve ก็จะไม่หักด้วยนะครับโอเคสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาลง Shopee นะครับแล้วก็ทักมาที่เพจได้ถ้าใครอยากซื้อไปใช้ดูนะครับถือว่าเป็นของดีนะครับ ลองดูได้นะครับโอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็ลากันตรงนี้เลยขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ